เชียร์บอลไปพร้อมกันมันไปพร้อมโค้ชสวัสดีครับพี่พี FC โค้ชและพี่ๆที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับวันนี้ครับฟุตบอลประจำวันพุธที่ 4 มิถุนายนครับช่วงกลางสัปดาห์นี้ครับปฏิทินฟีฟ่าเดย์ครับฟุตบอลทีมชาติก็มีหลายตัวนะครับมีทั้งฟุตบอลอุ่นเครื่องแล้วก็ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกก็ในยุโรปก็ยูฟ่าเนชั่นลีกนะครับก็ยังพอมีฟุตบอลลีกรองยุโรปนะครับมาให้เราได้ลุ้นกันอยู่นะครับในวันนี้คู่ของโค้ชวันนี้จะมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปติดตามกันนะครับแต่สำหรับใครที่ยังไม่มีกลุ่มนะครับก็เข้ามาพูดคุยความคิดเห็นกันได้ครับหรือสมัครเข้ามาได้ที่ @kc999 ครับอย่าลืมใส่แอดด้วยนะครับในบ้านเขียวของโค้ชครับมีทั้งตัวเน้นการันตีตัว VIP ไม่ว่าจะเป็นบอลไทยบอลยุโรปบอลเอเชียบอลกระแสพี่ๆจะเอาไปจับคู่หรือว่ารวมเป็นอัลบั้มหรือว่าแยกเน้นๆก็แล้วแต่ทุกคนเลยนะครับแถมในกลุ่มเราครับยังมีกูรูแล้วก็อินฟูระดับแนวหน้าครับที่คอยให้คำแนะนำดีๆแนวทางดีๆกันอีกมากมายเลยนะครับเรามีอัปเดตแนวทางบอลสดดูฟุตบอลสดฟรี 24 ชั่วโมงกันเลยครับใครที่ไม่อยากพลาดนะครับก็ลองเข้ามาเปิดใจมาเป็นครอบครัวเดียวกับโค้ชได้เลยนะครับบอกไว้ก่อนเลยครับไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนครับโอเคครับมาเริ่มกันที่คู่แรกเลยครับคู่แรกครับไปดูในศึกฟุตบอลยูฟ่าเนชั่นลีกรอบรองชนะเลิศครับเป็นการพบกันระหว่างทีมชาติเยอรมันครับพบทีมชาติโปรตุเกสครับคู่นี้แข่งกันที่สนามกลางครับประเทศเยอรมันครับโดยอันดับโลกของทั้ง2ทีมครับยังอยู่ในท็อป 10 ของโลกครับเยอรมนีอยู่อันดับที่ 10 ของโลกครับส่วนโปรตุเกสอยู่อันดับที่ 7 ของโลกครับไปดูในสถิติที่พบกันมา 5 เกมล่าสุดของทั้ง 2 ทีมครับเป็นทางฝั่งของทีมชาติเยอรมันครับทำได้เหนือกว่าเลยครับอย่างชัดเจนครับโดยเยอรมันครับใน 5 นัดล่าสุดครับไม่เคยแพ้กับโปรตุเกสเลยนะครับเป็นการชนะทั้งหมดเลยครับ 5 นัดโดยที่นัดล่าสุดครับต้องย้อนไปเมื่อปี 2021 เลยนะครับเป็นทางฝั่งของเยอรมันครับออกไปเยือนในรายการฟุตบอลยูโรครับผลปรากฏว่าเยอรมันชนะไป 4-2 ครับในส่วนของการคาดการณ์ระบบการเล่นและ 11 ตัวจริงของทั้ง 2 ทีมครับโค้ชก็คาดการณ์ว่าน่าจะมาในระบบเดิมและผู้เล่นน่าจะใช้ชุดเดิมกับในรอบ 8 ทีมสุดท้ายนะครับโดยเยอรมันครับจะมาในระบบ 3-4-2-1 ครับเริ่มจากผู้รักษาประตูครับโอลิเวอร์บอลมันครับลงเฝ้าเสา 3 เซนเตอร์ปราการหลังครับโจนาธานทาครับอันโตนิโอลูดิเกอร์แล้วก็นิโก้ชลอตเตอร์เบกนะครับแบ็คขวาโจชัวคิมมิกกองกลางคู่แอนเจโลซิลเลอร์แล้วก็เลออนโกเลสกาส่วนแบ็คซ้ายครับแม็กซิมิเลียนมิเทลสตัตตัวลุก 2 ตัวเลลอยซาเม่จามามูเซล่ากองหน้าตัวเป้าทีมไคเดียนก็พร้อมวันนี้นะครับไปดูทางฝั่งของทีมชาติโปรตุเกสครับจะมาในระบบ 4-3-3 ครับโดยผู้รักษาประตูครับเดียโก้คอสตาครับลงเฝ้าเสาแบ็คขวาเดียโก้ดาโลผู้เซนเตอร์ลูเบนดิอาสแล้วก็กอนซาโลอินาซิโอครับส่วนแบ็คซ้ายนูโน่เบนเดสกองกลาง 3 ตัวเบร์นาโดซินวาวิตินยาแล้วก็บูโน่เฟอร์นันเดสครับส่วนแนวลุก 3 ตัวครับฟรานซิสโกคอนไซเซาลาฟาเอเลอาแล้วก็หน้าครับคริสเตียโนโรนัลโดครับวันนี้พร้อมประจำการกันนะครับไปดูกระแสและเงื่อนไขของคู่นี้ครับโค้ชโฟกัสไปที่สกอร์รวมครับสูงต่ำอยู่ที่ 2.5 ครับโดยโค้ชมองคู่นี้ครับทั้ง 2 ทีมครับมีผู้เล่นที่มีคุณภาพครับเป็นระดับซุปเปอร์สตาร์ครับระดับ Elite Player ครับคู่นี้นะครับมีเกมรุกทั้ง 2 ทีมกันเลยนะครับโดยเท่าที่ดูจากสถิติที่ผ่านมาครับ5เกมล่าสุดครับมีสกอร์เกิดขึ้นยิงกันกระจายครับโดย 5 นัดที่เจอกันล่าสุดครับยิงไปถึง 16 ประตูครับโดยถ้าเป็นค่าเฉลี่ยต่อนัดครับ3ประตูต่อนัดครับดูแล้วนะครับวันนี้ยิงกันกระจายแน่นอนครับโค้ชฟันธงเลือกเชียร์ไปที่มองบนครับยิงเกิน 3 เม็ดแน่นอนครับคู่ต่อไปครับโชนันเบลมาเล่ครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของทีมจูบิโลอิวตะครับโดยทั้ง 2 ทีมครับเจ้าบ้านโชนันครับอยู่ใน J1 ครับหลังอันดับที่ 16 ของตารางครับส่วนจูบิโลอิวตะครับอยู่ใน J League 2 ครับผลงานรั้งอันดับที่ 6 ของตารางครับโดยฟอร์ม 5 เกมล่าสุดของทั้ง 2 ทีมครับเจ้าบ้านโชนันครับฟอร์มแพ้ชนะเสมอสลับกันไปครับโดยเป็นการชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 ครับนัดล่าสุดเปิดบ้านเสมอโอกายาม่าไป 1-1 ครับส่วนทั้งฝั่งของจูบิโลอิวตะครับ 5 นัดฟอร์มดีครับไม่แพ้ใครครับโดยแบ่งเป็นการชนะ 3 แล้วก็เสมอ 2 ครับโดยนัดล่าสุดครับออกไปเยือนเสมอกับโอมิยะ 2-2 ครับโดยทั้งคู่ครับเมื่อเทียบสถิติที่พบกัน 5 เกมล่าสุดครับก็เป็นทางฝั่งของอิวตะครับดูเหนือกว่ากันนิดหน่อยครับโดยเป็นการชนะ 3 นัดแล้วก็แพ้ 2 นัดครับเราไปดูกระแสและเงื่อนไขของคู่นี้ครับเป็นทางฝั่งของโชนันเบลมาเล่ครับออกมาต่อเสมอควบครึ่งครับโดยต้องชนะสถานเดียวกันครับถึงจะยิ้มได้เต็มปากครับโดยคู่นี้ครับโค้ชมองไปที่เจ้าบ้านครับมีความได้เปรียบในการเล่นในบ้านครับแล้วก็ด้วยของสถิติในการพบกันครับก็ดูเหนือกว่าอย่างชัดเจนครับด้วยตัวคุณภาพผู้เล่นแล้วก็มาตรฐานลีกครับทางอิวตะครับอยู่ในลีกต่ำกว่าเจ้าบ้านครับดูแล้ววันนี้ทีมเยือนมาต้านทานลำบากครับโค้ชฟันธงเลือกเชียร์ไปที่เจ้าบ้านโชนันเบลมาเล่ครับชนะเพื่อเข้ารอบ 8 ทีมสุดท้ายครับคู่ต่อไปครับเซเรโซโอซาก้าครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของทีมโยโกฮาม่า FC ครับโดยทั้ง 2 ทีมครับอยู่ในเจลีกวันทั้งคู่ครับโดยอันดับของทั้ง 2 ทีมครับเจ้าบ้านเซเรโซโอซาก้าครับรั้งอันดับที่ 8 ครับส่วนโยโกฮาม่า FC ครับรั้งอันดับที่ 17 โดยฟอร์มการเล่น 5 เกมล่าสุดของทั้ง 2 ทีมครับเจ้าบ้านเซเรโซโอซาก้าครับฟอร์มดีครับชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 ครับโดยใน 4 นัดครับชนะ 3 ใน 4 นัดนี้นะครับโดยนัดล่าสุดครับเปิดบ้านชนะชิมิสุเอสเพาไป 4-2 ครับส่วนทางฝั่งของทีมเยือนโยโกฮาม่า FC ครับฟอร์มดีมาครับโดยเป็นการชนะ 2 นัดเสมอ 1 นัดและแพ้ 2 นัดครับฟอร์มดีมาประมาณ 3 นัดครับเพิ่งจะมาสะดุดในนัดล่าสุดนี้ครับโดยนัดล่าสุดเป็นการออกไปเยือนแพ้ให้กับอุระวะเรด2-1 ครับไปดูสถิติการพบกันของทั้ง 2 ทีมใน 5 เกมล่าสุดครับเป็นทางฝั่งเซโซโอซาก้าครับทำได้เหนือกว่าครับโดยชนะไปทั้งหมด 4 นัดแล้วก็แพ้ไป 1 นัดนะครับโดยนัดที่แพ้ครับก็เป็นนัดล่าสุดเมื่อเดือน มีนาคมโยโกฮาม่าเปิดบ้านเอาชนะไปได้2-0ครับโดยนัดนี้ครับเจ้าบ้านเซโซโอซาก้าครับจะมาในระบบ 4-2-3-1 ครับส่วนโยโกฮาม่า FC ครับจะมาในระบบ 3-4-2-1 ครับโดยกระแสและเงื่อนไขของคู่นี้ครับเป็นทางฝั่งของเจ้าบ้านต่อเสมอควบครึ่งครับซึ่งบังคับให้ต้องชนะสถานเดียวกันครับถึงจะได้ยิ้มเต็มปากครับโดยโค้ชมองดูคู่นี้ครับจากฟอร์มการเล่นล่าสุดและสถิติที่พบกันที่ผ่านมาครับเซโซโอซาก้าครับมีความได้เปรียบและเหนือกว่าทางด้านของทีมเยือนอย่างเห็นชัดครับและฟอร์มการเล่นในบ้านก็ดีด้วยนะครับมีความแข็งแกร่งมากครับในเกมรุกในการยิงประตูด้วยนะครับในขณะที่ทีมเยือนโยโกฮาม่า FC ครับช่วงหลังที่ผ่านมาครับมีปัญหามากมายครับในเรื่องของเกมรับครับเสียประตูทุกนัดเลยนะครับใน 5 เกมล่าสุดนี้เองนะครับฟอร์มก็ไม่ค่อยสม่ำเสมอครับดูแล้วน่าจะเป็นงานลำบากสำหรับทีมเยือนครับโค้ชฟันธงเลือกเชียร์ไปที่เจ้าบ้านเซโซโอซาก้าครับชนะในเวลาเพื่อเข้ารอบ 8 ทีมสุดท้ายครับเป็นยังไงกันบ้างครับกับแนวทางคู่ของโค้ชในวันนี้ครับถ้าชอบเหมือนโค้ชก็เชียร์และลุ้นไปพร้อมกันนะครับพี่ๆจะเอาไปรวมเป็นอัลบั้มหรือว่าแยกเน้นๆก็แล้วแต่พี่ๆได้เลยนะครับยังไงก็ฝากติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับแนวทางดีที่โค้ชนำเสนอกันด้วยนะครับส่วนใครที่ยังไม่มีกลุ่มนะครับก็มาสมัครกันได้ที่ @kc999 อย่าลืมใส่แอดด้วยนะครับเพราะว่าในบ้านเขียวของโค้ชนะครับมีทั้งทีเด็ดดีๆนะครับมีแนวทางดีๆมาให้ทุกท่านดูตลอดนะครับไม่ว่าจะเป็นในฟุตบอลยุโรปฟุตบอลไทยฟุตบอลเอเชียฟุตบอลตามกระแสนะครับเรามีให้เลือกแล้วก็ให้คัดสรรกันแบบเน้นๆไปเลยนะครับและในกลุ่มเราก็ยังมีทั้งกูรูแล้วก็อินฟูระดับแนวหน้าครับที่คอยให้คำแนะนำดีๆครับใครที่ไม่อยากพลาดนะครับก็ลองเปิดใจมาเป็นครอบครัวเดียวกับโค้ชได้เลยนะครับบอกไว้เลยครับไม่ทำให้ผิดหวังอย่างแน่นอนครับเอาละครับก็จบลงไปแล้วนะครับวันนี้ยังไงก็ขอให้โชคดีแล้วก็ปังๆกันทุกคนครับสวัสดีครับ